แบบฝึกหัด 8.4 หน้า 46 นะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ เติมคำตอบ ข้อ 1 นะคะ มีรูปมาให้นะคะ ซึ่งก็คือรูปมุมนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อมุม เขียนชื่อจุดยอดมุม เขียนชื่อแขนของมุมนะคะ การอ่านชื่อมุมนะคะ เราจะอ่านจากปลายข้างหนึ่งนะคะ ไปหาจุดยอดมุม และไปหาปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ชื่อมุมนะคะก็คือมุม K T C นะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ ได้เป็น K T C หรืออ่านสลับนะคะ เป็นมุม C T K ก็ได้นะคะ หรือมุม C T K ต่อไปค่ะ จุดยอดมุมนะคะ คือจุดใด จุดยอดมุมนะคะ ก็คือจุดปลายที่เป็นจุดเดียวกันนะคะ ของแขนของมุมนั่นเองนะคะ ในข้อนี้ก็คือจุด T ต่อไปค่ะ เขียนชื่อแขนของมุมนะคะ แขนของมุมนะคะ ก็คือรังสีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือรังสี TC นะคะ และรังสี TK ค่ะ TC และ TK ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ชื่อมุมนะคะ ก็คือมุม Y R U นะคะ หรือมุม U R Y ก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ชื่อจุดยอดมุมนะคะ จุดยอดมุมก็คือปลายที่เป็นจุดเดียวกันของรังสีนะคะ ในข้อนี้ก็คือจุด R ต่อไปค่ะ แขนของมุมนะคะ เราก็จะอ่านจากจุดยอดมุมไปหาหัวลูกศรนะคะ ซึ่งก็คือชื่อของรังสี นั่นก็คือรังสี RY และรังสี RU นะคะรังสี RY และรังสี RU ข้อที่ 3 นะคะ ชื่อมุมนะคะก็คือมุม SMD หรือ DMS SMD หรือ DMS นะคะ ส่วนจุดยอดมุมนะคะก็คือจุด M แขนของมุมนะคะอ่านจากจุดปลายไปหาหัวลูกศรนะคะ ซึ่งมีอยู่ 2 เส้น ก็คือรังสี MS และรังสี MD นะคะ รังสี MS และรังสี MD ต่อไปค่ะข้อที่ 4 นะคะ ชื่อมุมนะคะ อ่านจากปลายข้างหนึ่งที่เป็นหัวลูกศร ผ่านจุดยอดมุม และมาอ่านปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ ชื่อมุมในข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นมุม HOP หรือ POH ส่วนจุดยอดมุมนะคะ ก็คือจุดที่อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งก็คือจุด O แขนของมุมค่ะ อ่านจากจุดยอดมุมนะคะ ไปหาหัวลูกศรนะคะ ซึ่งก็คือรังสี OH นะคะ เส้นนี้นะคะ กับรังสี OP นะคะ รังสี OH และรังสี OP ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ชื่อมุมนะคะก็คือมุม A F N หรือมุม N F A นะคะ A F N หรือ N F A นะคะ จุดยอดมุมค่ะ ก็คือจุดที่อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งก็คือจุด F แขนของมุมนะคะ อ่านจากจุดปลายไปหาหัวลูกศร ซึ่งก็คือรังสี FA กับรังสี FN นะคะ รังสี FA และรังสี FN